สวัสดีครับอยู่กับหกล้อดั้ม Green ครับ วันนี้เราอยู่กับเสี่ยน้อยครับช่วงนี้เรามีแต่รถไถครับเราชอบมากครับรถไถคันใหญ่ๆครับ Ford 7740 ครับ แอร์ ตู้แอร์ <laughs> ดูการดันครับ อันนี้ชั่วโมงละ600ครับ ทำชั่วโมงนะ แต่ว่าคุ้มเกินคุ้มครับตรงนี้จะปลูกมัน แรงไม่มีตกครับสำหรับเสี่ยน้อยครับเมื่อวานก็เราไปดู 7740 เหมือนกัน เป็นของไตยูครับอันนั้นก็ตู้แอร์แต่นี่ขับนิ่มกว่านะ อันนี้ไม่มีการกระตุก <laughs> ใส่เกียร์แบบ นิ่มๆครับ ไม่โหดเท่าไหร่ อันนี้สบายเลยครับในการขับตู้แอร์แบบนี้ครับ ยิ่งรถไถ แรงๆแบบนี้ด้วย <laughs> ไม่ต้องพูดถึงเลยครับไม่เหนื่อย แต่เหนื่อยตรงที่มันโยกเยกนี่แหละ โอ้ เอาแบบนี้เลยครับ แบบเป็นก้อนใหญ่ๆไปเลย อันนี้ซื้อมาไม่แพงครับ คันนี้ครับแต่ว่าการใช้ประโยชน์การใช้สอยนี่ คุ้มเกินคุ้มครับ แล้วก็ทำงานได้ดีด้วยครับสำหรับเสี่ยน้อยใครสนใจก็อยู่สายโทร5ใต้ครับ เราทำงานอยู่โซนอำเภอบ้านกรวดใครสนใจงานติดต่อทางเราก็ได้เดี๋ยวเราจะประสานงานให้ครับ ทำงานได้ดี ไม่ว่าจะผ่าน3ผ่าน6ผ่านยกล่องคู่ครับ เจ้านี้เลยครับ แล้วก็เจาะหลุมยางด้วย เจาะหลุมยางก็ หลุมละ เท่าไหร่ไม่รู้ <laughs> เรายังไม่แน่ใจครับเดี๋ยวเราสอบถามครับ เดี๋ยวเราสอบถามให้เรื่องราคาแต่ว่าดันชั่วโมงนี้ก็ตกที่600 บาทครับ รถใหญ่ๆเกินคุ้มเลยแหละ ทำชั่วโมง600 บาทถ้าคันเล็ก500 บาทเอาคันนี้ดีกว่า อันนี้เอาผาน6มาครับ แล้วก็ผาน6นี่ก็ไถ250เท่ากับรถเล็กครับ ยกเว้นผาน3ครับ400ไร่ละ400นี่ครับ อันนี้คือ ไถเสร็จก็ดันปรับพื้นที่ครับ อันนี้ผาน6 เขาจะปรับพื้นที่ให้เลยครับ ตรงไหนที่มีคันนา ดันออกให้หมดเลยครับ ตรงนี้จะปลูกมันสำปะหลัง หลังจากทำนาไม่ได้ผลครับ แล้วก็นาข้าวค่อนข้างจะถูก หันมาเอามันสำปะหลังดีกว่า <laughs> ดินยังชื้นๆอยู่ครับ ปลูกมันได้สบาย แอร์เย็นฉ่ำครับคันนี้ อาศัยไถไปเลยครับ โอ้ ไถคันนานะ ชนิดเอียงๆเลยครับ อันนี้ก็ประหยัดชั่วโมงให้กับลูกค้าเลยครับ นี่ครับไถเลยครับ ปีนร่องหนึ่งข้าง แล้วก็ไถผานหกเลยครับ ไถแบบเอียงๆแบบนี้ก็ได้นะครับ <laughs> ตอนทำนาข้าวแพงก็ทำนาครับ พอข้าวถูกก็โละ <laughs> โละออกโละคันนาออกปลูกมันสำปะหลังครับ เนี่ยรถใหญ่ๆครับ ไถได้เลยครับ ไถเสร็จก็ปรับพื้นที่ ถ้ารถเล็กๆทำไม่ได้นะแบบนี้ครับ ติดท้อง ติดคานหน้าเอาคานด้านล่าง นี่ครับถอยย้ำ 2-3 รอบก็เสมอแล้วครับ คล่องมากนะ เสียน้อยครับ นี่ครับดันยาวๆครับแรงไม่มีตก ฟอร์ดนี่ต้องยกให้เขาเลยครับ 7740 อันนี้ติด1,600มาครับ พละกำลังมหาศาลมาก <laughs> พอดันปรับพื้นที่เสร็จก็ไถเลยครับ ผานหกเลยครับ เอาผานหกมาลงเลย ตรงไหนต่ำตรงไหนสูงจะปรับให้เสมอครับ ตั้งแต่ออกมาไม่เคยได้หยุดเลยครับ สำหรับเจ้านี้ครับ นี่ครับ ลงผานหกจะไม่ลึกเท่าไหร่นะ ถ้าผานสามนี่ไม่ต้องพูดถึงเลยครับ อันนี้ดันเลยครับ ตรงนี้เอามาดินมาใส่ มันต่ำ เขาจะอยู่บนรถอยู่มุมสูง เขาจะรู้เลยครับว่าตรงไหนต่ำตรงไหนสูง เดี๋ยวปรับพื้นที่ให้เลยครับ สำหรับคลิปนี้เราก็ขอจบเพียงเท่านี้ครับ บ๊ายบายครับ สวัสดีครับ